ท่องเที่ยวทั่วไทยดินแดนเสรี เมืองไทยเรามี Friendly Design อนาคตลูกหลานเราสบาย ทุกคนได้ใช้สะดวกปลอดภัย
องค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน องค์การมหาชนหรืออพท.ร่วมกับมูลนิธิอารยสถาปัตย์เพื่อคนทั้งมวลและพันธมิตรจัดกิจกรรมทัวร์อารยสถาปัตย์ Kick Off การท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลหรือ Tourism for All จังหวัดเพชรบุรีและจัดการประชุมเสวนารวมพลังทุกภาคส่วนร่วมกันขับเคลื่อนอารยสถาปัตย์เชื่อมโยงสู่การท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลของจังหวัดเพชรบุรีเพื่อยกระดับและเพิ่มศักยภาพให้กับจังหวัดเพชรบุรีในการเป็นจุดหมายปลายทางการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลที่ส่งเสริมให้คนทุกกลุ่มวัยและทุกสภาพร่างกายโดยเฉพาะผู้สูงอายุผู้พักฟื้นสุขภาพผู้พิการรวมถึงครอบครัวที่มีเด็กเล็กและคนใช้รถเข็นสามารถเดินทางมาพักผ่อนท่องเที่ยวที่จังหวัดเพชรบุรีได้โดยสะดวกปลอดภัยทันสมัยเป็นธรรมทั่วถึงและเท่าเทียมด้วยหลักคิดการออกแบบที่เป็นมิตรกับคนทั้งมวลหรือ Friendly Design ตามแนวทางขององค์การการท่องเที่ยวโลกแห่งสหประชาชาติว่าด้วยการพัฒนาการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนโดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังครับ
องค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน องค์การมหาชนหรืออพทนะครับ เราก็เป็นหน่วยงานภาครัฐที่มีบทบาทหน้าที่ในการที่จะร่วมมือกับภาคีพัฒนาทุกภาคส่วนนะครับ ก็จะเป็นหน่วยงานภาครัฐนะครับ ภาคเอกชน องค์กรปกครองท้องถิ่น แล้วก็ภาคประชาชนที่จะพัฒนาการท่องเที่ยวให้เกิดความยั่งยืน
เพชรบุรี ยุค New Normal ส่งเสริมอารยสถาปัตย์รองรับการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล เย้
ในนามของจังหวัดเพชรบุรีนะครับ ท่านก็ได้มอบนโยบายให้กับทุกส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รวมถึงหน่วยงานต่างๆ ที่เกี่ยวข้องนะครับ ได้ดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเป็นอารยสถาปัตย์รวมถึงช่วยในเรื่องของการประสานงาน การบูรณาการการทำงานร่วมกัน เราจะส่งเสริมสนับสนุนในเรื่องของงบประมาณในส่วนที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้สถานที่ทุกแห่งนะครับ ได้สร้างอารยสถาปัตย์เพื่อรองรับการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลครับ
เรื่องของอารยสถาปัตย์และการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลนะคะ บอกได้เลยว่านำไปสู่การท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนด้วย อันนี้เป็นเครื่องมือเป็นเกณฑ์อย่างหนึ่งเลยนะคะ เพราะว่านั่นคือการสร้างความเท่าเทียม ความเสมอภาคในการเดินทางท่องเที่ยว แล้วนำมาซึ่งความปลอดภัย แล้วก็ความสุขสนุกสนานในการท่องเที่ยว จากที่เราทราบกันนะคะว่าปัจจุบันนี้ผู้สูงวัยนะคะ เรากำลังเข้าสู่ยุคสังคมผู้สูงวัยนะคะ อีก สิบ ปีข้างหน้าเนี่ย จะมีผู้สูงวัยเนี่ยจะเป็นปริมาณเรียกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อีก สิบห้า ปีข้างหน้าก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นนั่นหมายถึงเราจะมีกลุ่มนักท่องเที่ยว คุณภาพก็คือผู้สูงวัยเนี่ยไปท่องเที่ยวมากขึ้น แล้วก็โอกาสผู้สูงวัยเนี่ยเขาก็จะมีเวลามีเงินนะคะ ดังนั้นการที่เขามาเที่ยวก็จะสร้างกระจายรายได้สู่เศรษฐกิจ ดังนั้นเราก็ต้องเตรียมความพร้อมอรองรับทั้งผู้สูงวัย แล้วก็สังคมของคนพิการนะคะ เพราะว่าเขาก็จะต้องมีความระมัดระวังในเรื่องของการเดินทาง ดังนั้นถ้าเราสามารถที่จะพัฒนาแหล่งท่องเที่ยว การบริการขนส่ง การบริการร้านอาหาร ร้านของฝากของที่ระลึก หรือกิจกรรมท่องเที่ยวให้นักท่องเที่ยวทุกสภาพร่างกายเนี่ยเข้าถึงได้ ก็ทำให้การรองรับตรงนี้ตอบโจทย์ทั้งระดับประเทศและก็ระดับนานาชาตินะคะ ก็จะนำมาซึ่งรายได้สู่ท้องถิ่นสู่แหล่งท่องเที่ยวนะคะ ดังนั้นเพชรบุรีก็ต้องมีความพร้อมตรงนี้ เพราะอยู่ใกล้กรุงเทพนะคะ แล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีทั้งทะเลนะคะ มีทั้ง ป่าเขาแหล่งท่องเที่ยวพร้อมนะคะ ดังนั้นอพท.ก็ต้องมาชวนภาคีทุกหน่วยมาช่วยกันทำให้ตรงนี้มีความพร้อมจริงๆ คือการพัฒนาสิ่งอำนวยความสะดวก การพัฒนาทางลาดราวจับห้องน้ำที่จอดรถนะคะ ให้มีความพร้อม
ค่ะสำหรับอารยสถาปัตย์ในเมืองเพชรบุรีนะคะทันก็เชื่อว่าในอนาคตค่ะเมืองเพชรก็จะมีการพัฒนาเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องอย่างแน่นอนนะคะซึ่งณปัจจุบันตอนนี้เนี่ยทันก็เริ่มเห็นแล้วว่าเขาทยอยทำทีละจุดเพิ่มเติมมากขึ้นค่ะแต่จุดที่ยังอาจจะยังเข้าไม่ถึงเนี้ยค่ะก็อาจจะใช้เวลาในการทำเพิ่มเติมทางลาดนิดหน่อยนะคะก็มั่นใจว่าในอนาคตค่ะเดี๋ยวจะกลับมาเที่ยวเพชรบุรีเพื่อเข้าถึงอารยสถาปัตย์ใหม่ๆอีกเพิ่มเติมค่ะ
ท่องเที่ยวทั่วไทยดินแดนเสรีเมืองไทยเรามี Friendly Design อนาคตลูกหลานเราสบาย ทุกคนได้ใช้สะดวกปลอดภัยสวยงาม